สวัสดีครับผมในเกม FIFA Online 4 นะฮะวันนี้จะมานำเสนอทีม 11 นักเตะที่เกือบย้ายมาแมนยูนะครับเอามาจากเดอะซันนะฮะจะมีใครบ้างไปดูเลยครับเริ่มด้วยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเป็นมานูเอล นอยเออร์หลังจากหมดยุคฟันเดอร์ซาร์ในปี 2011 เซอร์อเล็กเขาต้องการผู้รักษาประตูดาวรุ่งของชาลเก้แต่เอริกสติลโน้มน้าวให้เซอร์อเล็กเซ็นดาวิดเดเคอาถึงขั้นที่พาเซอร์หยุดคุมทีม 1 เกมเพื่อไปดูฟอร์มนะครับแล้วก็เซ็นเดเคอาในที่สุดต่อมาแบ็กซ้ายเป็นเลตันเบตหลังจากที่เดวิดมอยรับงานคุมทีมต่อจากเซอร์อเล็กในปี 2013 เขาเลยต้องการที่จะเซ็นนักเตะ 2 คนที่เขาเคยร่วมงานด้วยอย่างมาริยานเฟอร์ไลนี่กับเลตันเบนนะครับเริ่มแรกมอยเนี่ยได้ยื่นให้15 ล้านปอนด์กับแบ็กซ้ายอังกฤษรายนี้แต่เอเวอร์ตันไม่ต้องการที่จะเสีย 2 ตัวหลักในตลาดเดียวกันเลยเลือกปล่อยแค่เฟอร์ไลนี่ที่ 27.5 ล้านปอนด์นะครับโดยที่เลตันเบนยังอยู่ที่เดิมมาถึงที่คู่เซนเตอร์นะครับคนแรกเป็นราฟาเอลวารานมูรินโญ่อยากได้กองหลังใหม่ในปี 2016 และได้เล็งกองหลังชาวฝรั่งเศสที่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของเขาแต่ซีดานชักชวนให้อยู่ในเบอร์นาบิวต่อนะครับเลยทำให้ไม่ได้ย้ายมาสุดท้ายแมนยูได้เอริกไบยี่จากเบียริวแทนเซนเตอร์คนต่อมาเวอร์จิลฟานได <laughs> ในปีถัดมาจากวารานนะครับมูรินโญ่พยายามเซ็นฟานไดมาร่วมทีมโดยตอนนั้นมูรินโญ่ส่งชื่อกองหลัง 3 คนให้บอร์ดบริหารแมนยูนะครับโดยมีฟานไดไมเคิลคีนและลินเดเลิฟซึ่ง 2 คนแรกนั้นมีค่าตัวสูงมากๆนะเลยทำให้บอร์ดบริหารแมนยูเลือกลินเดเลิฟเพราะว่าเป็นตัวเลือกที่ถูกที่สุดนะครับต่อมาแบ็คขวาที่จริงเว็บเดอะซันนะเขาให้ฟิลิปลามแต่ว่าฟิลิปลามมันไม่มีในเกมนะผมก็เลยเลือกมาเป็นเซร์คิโอรามอสมาแทนนะเพราะว่ามันก็เคยมีข่าวเหมือนกันซึ่งในปี 2015 เนี่ยหลุยส์ฟันเกาได้เสนอเงินกว่า 28 ล้านปอนด์ให้กองหลังรายนี้ที่เหลือสัญญา 2 ปีในสเปนนะและรามอสได้ออกมาบอกภายหลังว่าตัวเขาเนี่ยเกือบเซ็นกับแมนยูแล้วแต่เลือกต่อสัญญาใหม่กับมาดริดและในปีนั้นแมนยูก็ได้มาร์กอสโรโฮมาแทนนะครับและมาถึงกองกลางคนแรกเป็นลูก้าโมดิชเซอร์เล็กต้องการเซ็นกองกลางดาวดังชาวโครเอเชียเพื่อมาแทนที่พอลสโคลในปี 2012 นะครับแต่เซอร์เล็กก็ถอนตัวจากดีลเพราะมีปัญหากับประธานสโมสรอย่างแดเนียลเลวีของสเปอร์นะและในปีถัดมาโมดิชได้ย้ายไปเรอัลมาดริดนะและได้สร้างชื่อเสียงอย่างมากมายและกลายเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกกองกลางคนถัดมานะครับเป็นโทนี่โครสใช้เวลาในถิ่นอาริอันอารีนาถึง 6 ปีและต้องการหาความท้าทายใหม่ๆหลังจบฟุตบอลโลกในปี 2014 นะครับแต่สุดท้ายเรอัลมาดริดก็ได้ตัวไปแทนนะโทนี่โครสได้พูดภายหลังว่าแมนยูให้ความสนใจในตัวผมอย่างมากแต่เอเย่นของเขาได้บอกว่ามีมาดริดสนใจคนอยู่เลยทำให้ผมเลือกย้ายไปมาดริดแทนกองกลางตัวรุกนะครับเป็นโรนัลดินโญ่ในปี 2003 แมนยูได้เสียเดวิดแบ็คแฮมไปให้เรอัลมาดริดนะครับเลยทำให้แมนยูต้องการหาซุปเปอร์สตาร์รายใหม่เพื่อมาแทนที่ตอนนั้นโรนัลดินโญ่ได้สร้างชื่อเสียงอย่างมากมายที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอย่างไรก็ตามกลับกลายเป็นบาร์ซ่าได้ตัวไปนะครับทำให้เซอร์อเล็กโทษหัวหน้าฝ่ายบริหารในตอนนั้นอย่างปีเตอร์เคนยอนนะครับที่ไม่สามารถปิดดีลได้และมาถึงปีกขวานะครับเป็นไอเยนล็อบเบนนะครับในปี 2003 ตอนนั้นล็อบเบนอายุแค่ 19 ปียังเป็นดาวรุ่งของ PSV ไฮโอเฟนและล็อบเบนได้มาฝึกซ้อมที่แคมป์แคริงตันของแมนยูแล้วแต่กลับเป็นแมนยูเองที่ปฏิเสธการเซ็นสัญญาซะงั้นนะและท้ายที่สุดล็อบเบนได้ย้ายไปเชลซีแทนและมาถึงปีกซ้ายนะครับเป็นเนย์มาร์ในปี 2015 เนย์มาร์เหลือสัญญา 3 ปี และต้องการออกจากบาร์ซ่าเพราะไม่ต้องการอยู่ใต้ร่มเงาของเมสซี่นะครับ ซึ่งพ่อและเอเย่นของเนย์มาร์ยืนยันว่าแมนยูได้ยื่นข้อเสนอสูงถึง 144 ล้านปอนด์ สุดท้ายเนย์มาร์อยู่บาร์ซ่าต่อและปล่อยให้สัญญาตัวเองเหลือปีสุดท้ายและย้ายไปปารีสที่เป็นค่าตัวสถิติโลกถึง 198 ล้านปอนด์ กองหน้านะผมเป็นโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้นะครับ ในปี 2012 นะครับศูนย์หน้าชาวโปแลนด์ต้องการย้ายออกไปสโมสรที่ใหญ่กว่าดอร์ทมุนด์แต่ตอนนั้นดอร์ทมุนด์ไม่ขายและเลวานได้เล่นให้ดอร์ทมุนด์ต่อ 2 ปีและย้ายไปบาเยิร์นในที่สุดนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าทีมนี้มันเล่นกันยังไงนะครับ ฟูบวก5บวก6ปีฮอตแต่มีเทนหลุดมานะครับเป็นเทน19ดูทรงแล้วเปิดมงแทงไม่แทงก็เปิดของอย่างเลยมา เคลียร์จะให้โรนัลดินโญ่ไอ้ห่า ไอ้โอ้แล้วแบ็คไม่วิ่งเออเดีย นี่ไงนิ่มๆ <laughs> แหมลูกหม่งนี่ไม่ใช่จุดเด่นของเขาจริงๆนะไปวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย วิ่งหน่อยเถอะนะ วิ่งเถอะ โอ้โหโมดิต โมดิต โมดิต เลวานศูนย์หน้าของเขาไอ้เหี้ยปลายมือ เอาแล้วไง อุ้ย ชิบหายแล้วยิงไกลตรงนี้เรียบร้อย <laughs> คาริมเบนเซม่านะครับ มาหม่งไม่ดีเข้าทางเขานะครับแล้วทีมนี้ไม่มีกลางรับด้วย กูเปิดหม่งไว้ก่อน คิดไม่ออกเปิดหม่งนะครับ เอ้ยมันทำไมส่งแค่นี้วะแล้วยังหน่วงเลยตอนนี้ จากใจ ชนอย่างนี้ก็ฟาวดิ เปิดตีเฮ้ยโดน โมดิต อ้าวอ้าว อะไรวะเนี่ย แล้วทำไมเลวานมายืนเปกกูไม่เข้าใจ เปิดดีสุดวะ โทนี่โค้ชเนี่ยเจ้าพ่อลูกนิ่งเนย์มาร์โมงวะ เฮ้ยเฮ้ย โหแม่ง เอาสิเอาสิ เอาเดเอาเด กูเบื่อมึงหมดแล้วเบนนะตรงๆถ้าเป็นล็อบเบน14 World Cup ในฟีฟ่า3นะยังพอเล่นได้อยู่อะ นอยเออร์นั่นแหละเซฟกับเขาบ้างอะไรวะ เอ้ย เอาฟันได้วืด <laughs> มึนไปหมดแล้วตอนนั้นเล่นสติแล้วเนี่ย เลวานสักทีดิสักทีดิ เซฟเฮเนซี่ ปลายนิ้วนะครับ นี่ไง วาลาน เต็มกระบาลไปดีครับเอ้ยของจองเฉย จะเปลี่ยนกองกลางมันเปลี่ยนไม่ได้วะ โอ้โห เอาซ้ายเปิดตีขวาเคนยังไงก็โดนนี่ไง <laughs> ยังคม แล้วเบนเซม่าปั่นลูกนี้ ว่าเนย์มาร์โอเคสุดแล้วในทีมอ่ะ เอ้ย มันทำไมมันทำอะไรช้าไปหมดเลยวะ กูส่งแล้วไอ้เหี้ย ประตูรับหน่อยประตู เฮ้ย เฮ้ย เฮนโด 65ยังไม่ดีหรอก เคยใช้แล้ว ดูดิ อะไรวะเนี่ย นี่ไง เปิดมงอย่างเดียวผมอะ <laughs> ทีมเป็นรองไอ้สัส2-2ไปดีครับ กูจะให้โมดิต โทนี่โค้ดพูดผิด เอาดิ ใครแข็งกว่าครับใครแข็งกว่า ใครแข็งกว่า ไอ้เหี้ยมันเข้าดีกว่าวะเฮ้ยทำไมกูเข้าบอลไม่ได้เลยวะ โหนี่โยเข้าบอลดีนะ เอ้ยโอ้โหนายเออร์สุดยอด เคีย ชิบหายแล้วจังหวะสุดท้ายเตะมุมด้วย นี่ <laughs> มาเชลดูไซยี่นะครับเต็มกระบาลลูกนี้ โหรับเบนนี่นอกจากเกมลุกไม่เอาแล้วเกมรับก็ไม่เอาด้วยนะครับ แล้วโดน90+2นะครับ ถือว่ากูดเกมมาดูไฮไลท์กันว่ามีจังหวะอะไรบ้างนะครับผมจังหวะแรกนะฮะเป็นของโรนัลดินโญ่ในนาทีที่5นะครับ เป็นจังหวะที่ได้มงจ่อๆนะครับแต่ว่า ออกเฉยนะฮะ เสียดายทีเดียวนะครับ ต่อมาในนาทีที่12นะครับเป็นเซฟของเวนเฮเนซี่นะครับ โมดิตเปิดมาลูกนี้แล้ว เลวานได้มงจ่อๆนะฮะแต่ว่า ปลายนิ้วดูดิ เซฟได้ยังไงครับเนี่ย อดีตประตูของพาเลซนะครับ ยังอยู่ปะวะไม่รู้ <laughs> แล้วต่อมาในอีก10นาทีต่อมาครับผมในเมื่อยิงไม่ได้นะฮะ เข้าสู่มาเป็นประตูแล้วผมเป็นวารานมงไปให้ เบนเซม่ายิงนะลูกนี้ พุ่งสุดมือก็ไม่ถึงนะครับ สำหรับนอยเออร์และในครึ่งหลังนะครับเป็นเซฟของเฮเนซี่นะฮะเป็นล็อบเบนมาให้เลวานจับและยิงเร็วลูกนี้ปัดปลายนิ้วอีกแล้ว เซฟดีเกินคาดแล้วคนนี้และต่อมาเป็นจังหวะเตะมุมนะครับ เป็นตอนที่โค้ชเปิดมาลูกนี้แล้ววารานมงครับ วารานเต็มกระบาลนะครับ ตีเสมอสำเร็จนะฮะ แล้วตีเสมอได้ไม่นานนะครับแฮร์รี่เคนนะฮะ เปิดตีให้เคนแล้วเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ หนีมือนอยเออร์ครับหนี 2-1 อีกครั้งอย่างรวดเร็วและอีก18นาทีต่อมานะเป็นของเลวานดอฟสกี้นะเป็นเนย์มาร์หลุดเข้าไปแล้วชิป ข้ามหัวเดอร์ไซยี่เข้าไปนะครับแล้วไปตกที่เลวานอีกครั้งนะมงอีกรอบแต่ลูกนี้ผ่านมือเฮเนซี่เข้าไป และจังหวะสุดท้ายนะฮะ90+2 นะครับ เขาเปิดมาแล้วลูกนี้เต็มกระบาลเดอร์ไซยี่เลยฮะ ซึ่งคนประกบเดอร์ไซยี่ก็เป็น ล็อบเบนนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นสถิติจบเกมนะครับเจอกันคลิปหน้าบายครับผม